อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน พาครูเที่ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ การเดินทางในครั้งนี้เราใช้บริการรถไฟขบวนทักษิณารัฐขึ้นจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปจนถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ เพื่อเข้าสู่จังหวัดอยุธยาค่ะ ถึงแล้วนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และสถานที่แรกของเราก็คือ วัดชัยวัฒนารามค่ะ มีค่าเข้าสำหรับคนไทยด้วยนะคะ คนละสิบบาทค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะคะ ในวันที่เราไปเนี่ย มีช่างกำลังบูรณะตัวเจดีย์ด้านหน้านะคะ ดูแล้วเนี่ยเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความประณีตมากๆเลยค่ะ ทางวัดมีบริการร่มให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ จะแขวนอยู่ที่ทางเข้าค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทจ้า ส่วนใครที่อยากจะใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยๆแบบอเจ้านะคะ หน้าวัดนะคะ จะมีร้านให้เช่าชุดเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะใส่ชุดแบบไหนค่ะ ถ่ายภาพแบบจุกๆที่วัดชัยวัฒนารามท่ามกลางแดดฉ่ำๆกันเสร็จแล้ว เราไปต่อกับที่เที่ยวต่อไปเลยค่ะ ป้อมเพชรค่ะ ป้อมเพชรนะคะเป็นสถานที่หนึ่งที่มีวิวสวยมากนะคะ เพราะเป็นจุดที่แม่น้ำป่าสักนะคะ ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ช่วงเย็นของวันนะคะ กิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการนั่งเรือชมวิวบรรยากาศนะคะ รอบเกาะอยุธยาค่ะ ราคาเช่าเรือนะคะ อยู่ที่ราคา แปดร้อย บาทค่ะ เราจะได้ชมวิวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะคะ ของการนั่งเรือไปท่องเที่ยวที่รอบเกาะอยุธยานะคะ คือการไปดูน้องช้างเล่นน้ำค่ะ บริเวณนี้นะคะ พี่คนขับเรือเขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นที่ที่เลี้ยงช้างมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ หลังจากที่น้องช้างทำงานทั้งวันนะคะ ก็จะลงมาเล่นน้ำนะคะ หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วน้องช้างก็จะขึ้นไปกินต่อค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วยวิวสวยๆที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ ในช่วงที่ตะวันใกล้ตกดินนะคะ จะบอกว่าวิวสวยมาก ของจริงคือสวยมาก และถ่ายภาพได้สวยมากเช่นกันค่ะ ลองไปดูนะคะ อยุธยาน่าเที่ยวค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ เราก็สามารถเลือกไปในฤดูอื่นได้ค่ะ ไม่ต้องไปฤดูร้อนเหมือนพวกเราก็ได้นะคะ มันร้อนมากค่ะ